อืม บัเริ่มเลย ท้องมันอ้วนไม่รู้ว่ากินอะไรไปหรือเปล่านะครับ สวัสดีนะครับผมผมพุทธนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในป่ากันอีกตามเคยนะครับพี่ๆซึ่งผมเนี่ยได้เดินเข้ามาเจอกับหมู่เห็ดโคนดอกงามนะครับก็เป็นอีกชุดหนึ่ง นะพี่ๆเดี๋ยวจะให้ทุกคนเนี่ยดูกันนะครับ นี่ เห็ดโคนหมู่นี้น่าจะเป็นดอกกลางๆนะครับ พี เอฟ ซี ไม่ใช่ดอกใหญ่นะครับแต่ว่า ลักษณะก้านดอกใบของเขาเนี่ยคือแข็งเลยนะครับก็คือดอกเนี่ยยังงามๆนั่นเองนะ ซึ่งทีแรกผมตั้งใจจะไปนอนป่าแต่ว่าทำไปทำมาแล้วนี่คงจะ หาเห็ดกันดีกว่านะครับก็ถือโอกาสเป็นอีกคลิปหนึ่งดีกว่าพี่ๆนะหลายๆคนอาจจะเบื่อกันไปบ้างนะครับสำหรับคลิปหาเห็ดโคนแต่ว่าผมรู้สึกว่าชุดนี้น่าจะเป็น ชุดสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าในวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนในวันพฤหัสบดีนะครับ ก็คาดว่าถัดไปจากช่วงท้ายๆเดือนพฤศจิเนี่ยก็ น่าจะหมดแล้วนะครับคงไม่มีแล้วเห็ดโคนนะครับผม โอเค พอวันนี้ผมก็เดินทางมาล่วงเลยค่อนข้างไกลละ แถวๆนี้จะเป็น ป่าไผ่นวลนะครับตัดข้างกับร่องห้วยใหญ่นี้อีกทีหนึ่ง นะครับผม พื้นที่ทำเลนี้น่าลุ้นนะครับถ้าหากเราเจอในแบบนี้เนี่ยดับหน้าเนี่ยมีลุ้นต่อนะครับ นี่ทุกคนครับ ถือว่างามนะ โอเค ก็ถือเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับพา พี เอฟ ซี เดินป่าหาดูเห็ดกันแต่ถ้ายังไงค่ำคืนนี้ เราคงไม่วอดวายที่ต้องนอนป่าอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเรามาไกลแล้วก็เจอในแบบนี้ ผมจะเดินล่วงเลยไปถึงในตอนคืนเลยนะครับรู้สึกเหนื่อยล้าเมื่อไหร่นะครับหิวเมื่อไหร่ก็ ก่อไฟนอนพักเอาแรงกันอีกทีนะครับผมไป เดี๋ยวขุดเห็ดโคนหมู่นี้กันเลยครับ พี เอฟ ซี ครับ นี่ครับก้านยังสวยๆนะครับพี่ เอฟ ซี ไปกันครับเดี๋ยว เราจะหาต่อนะครับ จะอ้อมไปยังฟากฝั่งห้วยข้างล่างนู้นนะครับผม ค่ำคืนนี้ผมจะหาลากยาวไปถึงตอนกลางคืน นะครับ เหนื่อยๆเมื่อไหร่นะครับก็ก่อไฟนอนเลยครับพี่ๆวันนี้ผมมาคนเดียวนะครับยังไม่ได้บอกพี่ เอฟ ซี ไป เพราะว่าเพื่อนของผมนี้ไม่ว่างแล้วนะครับ ก็เลยมาคนเดียวนะครับ ไป หาดูกันต่อครับ ผมเดินข้ามฟากห้วยมาครับพี่ เอฟ ซี มาเจอกับ เห็ดโคนอีกกระจุกหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โหแต่ว่า ขึ้นแค่สี่ดอกนะครับ เมื่อกี้ผม เจอรู้สึกเหมือนจะเป็นเต่าน้ำหรือว่า ตะภาพน้ำนะครับ เห็นเขาลอยคอมาหายใจอยู่ตรงจุดนี้อยู่ นะครับผม แอ่งหินตรงนี้จะกักน้ำไว้ได้นานมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นเวิ้งแอ่งน้ำที่ค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นเต่าน้ำหรือว่าตะภาพนะ โผล่มาหายใจเมื่อกี้เฮือกเดียวนะครับ ป่าตรงจุดนี้ผมยังไม่เคยพาพี่ เอฟ ซี เข้ามาหาเห็ดนะครับครั้งนี้ก็ เป็นครั้งแรกเช่นกันนะครับที่พามาเดินนะครับผม แต่ว่าหลายปีที่แล้ว ที่ผมเข้ามาเนี่ย เห็ดโคนก็ขึ้นเยอะอยู่เช่นกันครับ แต่ว่าในช่วงปลายปลายพฤศจิกหรือว่าปลายปีแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าในตอนนั้นมาเนี่ยมันขึ้นเป็น ชุดใหญ่นะครับ ไป เดี๋ยววันนี้เราจะเดินขึ้นไปยัง ร่องด้านบนนี้นะครับ ไปหาดูกันว่าจะ มีเห็ดหรือเปล่านะครับ ป่าแถบนี้ผมไม่ได้มานานแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ครั้งนั้นที่มาก็รกสุดๆเลยนะครับ มันจะเป็นป่าไผ่นวลนะครับ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วครับพี่ ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับผม อืม รกจริงๆเลย ผมได้ปีนขึ้นมายังร่องสัน ของบนเขานะครับ ร่องห้วยตรงจุดเมื่อกี้ผมยอมแพ้ครับพี่ๆรกสุดๆเลยนะครับผม มันรกเกินไปแล้วก็มันชันด้วยนะครับแล้วก็ผมเดินไปลึกมากแล้วเห็ดก็ไม่เจอเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดสินใจลงไปยังอีกหุบหนึ่งนะครับซึ่งหุบนี้จะเป็นร่องห้วยใหญ่ นะครับ เปลี่ยนแผนดีกว่า พอตอนนี้ก็ใกล้ที่จะ มืดเข้ามาแล้วนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะ ตั้งน้ำไว้นะครับ น้ำในกระบอกไม้ไผ่นะครับต้มอีกทีหนึ่งซึ่งวันนี้มี มาม่ากระปุกนะครับผมแล้วก็ ไส้กรอกนะครับอันนี้น่าจะเป็นเหมือนไส้กรอกหมูนะครับ นำมาย่างกินอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวรอ ให้น้ำในกระบอกไม้ไผ่นี้มันเดือดก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะต้ม กับมาม่านะครับรวมใส่กับเห็ดที่ผมได้มาจากช่วงแรกนะครับ ซึ่งตอนนี้เองก็ต้อง กินอะไรรองท้องไว้ก่อนนะครับแล้วก็ในตอนคืน ค่อยว่ากันอีกทีนึงเราจะเดินย้อนขึ้นไปอย่างด้านบนนี้นะครับ เผื่อจะเจอเห็ดหรือเปล่านะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ย พี่ พี เอฟ ซี จำได้ไหมครับที่ผมได้ไปกับเพื่อนๆ ไปกับน้องๆนะครับ อย่างที่ผมบอกไปป่าผากเนี่ยเป็นป่าอาถรรพ์ นะครับ มันมักจะกลืนกินให้คนเนี่ยหลงกันในประจำทุกๆปีนะครับ หลังจากที่เราได้หาเห็ดแล้วก็ลงมาจากบนเขากลับไปถึงบ้านเนี่ย ก็ได้ยินข่าวคนหลงป่าเลยนะครับ คือเป็นคน จากอำเภอพนมทวนนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี นะครับ มาหลงสามคืน นะครับผม ซึ่งผมได้ถามไทยที่เขาได้ข่าวมาอีกทีนึงเนี่ย ก็ไปกันสามท่านนะครับ ไปหาเห็ดยังพื้นที่ป่าผากนะครับ แต่ว่าหลงแค่ท่านเดียวนะครับผม ก็เป็นชายอายุเยอะแล้วนะครับ อายุ หกสิบหก ปีแล้วนะครับ ซึ่งที่แรกเนี่ยวันนั้นที่ผมได้ลงมาจากหาเห็ดแล้วนะครับ ก็กะว่าจะขึ้นไปหาลุงแกอีกทีหนึ่ง นะครับ เพราะว่าฟากฝั่งที่แกหลงเนี่ยมันอยู่ติดกับ ทางยอดห้วยของป่าใหญ่นะครับหรือว่าเป็นเขาเขียวนั่นเอง นะครับผมป่าแถบนี้เนี่ยมันจะเชื่อมติดกันหมดเลยครับพี่ๆนะมันจะเชื่อมติดระหว่างจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะครับ ก็คือมันจะเป็นป่าดิบชื้น แต่ว่ายังโชคดีที่ลุงแกนี่ไม่ได้ลงไปลึกมากนะครับ ก็คือลงไปอีกฟากฝั่งของอำเภอหนึ่งในจังหวัดผมนี่แหละนะครับ สภาพแกที่เจอในครั้งนั้นก็มีคนบอกว่าอิดโรยแล้วนะครับ ก็เหมือนจะอ่อนแรงแล้ว เพราะว่าหลงคนเดียวในสามคืนเนี่ย ถือว่าไม่ใช่ธรรมดาเลยครับพี่ๆ นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ ป่าผากนี้พื้นที่โล่งๆเตียนๆก็จริงนะครับ แต่อย่าชะล่าไปนะครับ เพราะมันเป็นคล้ายๆป่าเขาวงกตนะครับร่องห้วยสลับซับซ้อนกันเยอะนะครับ แล้วก็หุบ ของแต่ละหุบเนี่ยมันก็ลงกันเยอะนะครับ มันเป็นป่าที่เชื่อมไปอีกอำเภอหนึ่งไปยังอำเภอหนึ่งนะครับ แล้วก็เชื่อมไปยังป่าใหญ่ ที่ข้ามไปยังอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ ครั้งนี้ที่ผมมาก็มันก็ถามว่าอยู่ใกล้ป่าผากไหม มันก็อยู่ใกล้ครับ ถ้าผมเดินจากช่วงจังหวะนี้ไปนี่ก็ประมาณเกือบชั่วโมงกว่าๆก็เข้าป่าผากแล้วครับ แต่ว่าค่ำคืนนี้เราไม่ไปนะครับพี่ๆผมไม่เสี่ยงนะ เพราะผมมาคนเดียวนะครับ มาเดี๋ยวรอ น้ำเดือดนะครับ ไม่รู้ว่าเดือดหรือยังนะครับ แล้วก็จะมากินข้าวกันนะครับ กินมาม่าต้มมาม่ากัน โอ้ อ๋อเดือดแล้วครับพี่ๆ อืม น่ารับประทานมากครับ ผมใส่เห็ดโคนไปไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม เห็ดโคนเนี่ยมันโดนความร้อนจัดๆนี่ หมกไว้แบบนี้มันก็สุกแล้วนะครับพี่ๆ อืมน่ากินเลยครับ เดี๋ยวปิดไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมากินแล้วครับพี่ๆ อืม ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย เป็น วุ้นเส้นน้ำตกนะครับ ใส่กับเห็ดโคนอีกทีหนึ่งที่เราได้มานะครับ ตอนนี้น่าจะได้ที่แล้วครับ อืม ไส้กรอก ย่างนะครับ อืม ถือว่าใช้ได้ครับพี่ๆ กินน้ำตกวุ้นเส้นแล้วก็ไส้กรอกเติมพลังไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อจากนี้ไปผมจะ พักเอาแรงก่อนนะครับให้อาหารมันย่อยก่อนพี่ๆนะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ค่อยดึกมากเท่าไหร่ครับคาดว่า ประมาณสักสามทุ่มกว่าๆนะครับดึกๆหน่อยแล้วค่อยวกดูหาเห็ดอีกทีนึงนะครับจะเจออีกหรือเปล่า แต่ว่าในค่ำคืนนี้เราจะดูเรื่อยๆครับเกิดผมง่วงนอนเมื่อไหร่นะครับอยากจะนอนตรงไหนก็ก่อไฟนอนทันทีครับ พี เอฟ ซี ครับ เพราะว่าป่าที่มาวันนี้นี่เป็นป่าที่ห่างไกลบ้านนะครับ เป็นป่าลึกเลยแหละนะครับขึ้นชื่อว่าป่าลึกอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวพักผ่อนแรงกันก่อนครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาสามทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ กินข้าวเสร็จนอนหลับพักผ่อนกันไปเพลินเลยนะครับทุกคน ยืนอยู่นานไปมากกว่านี้นี่เดี๋ยวไม่ได้การได้งานเอานะครับ แทนที่จะหาเห็ดนี้ไม่ได้หากันพอดีนะครับผม เดี๋ยวเราจะหาเห็ดกันต่อนะครับ ก็จะ ดูกันต่ออีกสักตั้งหนึ่งนะครับผม ดึกๆง่วงนอนเมื่อไหร่นะครับก็ก่อไฟนอนทันทีครับพี่ๆไม่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดในช่วงเวลาไหนนะครับ ไป เดี๋ยวจะ ข้ามฟากล่องห้วยนี้นะครับไปยังป่าไผ่ฟากหนึ่ง ป่าตอนคืนเนี่ยสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดนะครับ ก็คือสัตว์มีพิษนะครับพี่ เอฟ ซี อย่างเช่นพวกงูอย่างนี้นะครับ งูเนี่ย เป็นอะไรที่ผมกลัวมากนะเวลาตอนคืนเนี่ย เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามัน อยู่ตรงจุดตำแหน่งไหนบ้างนะครับบางทีมันก็อาจจะ อยู่ในช่วงด้านบนหัวของเรานะครับหรือว่าช่วงพื้น นะครับผม เวลาผมเดินป่าตอนคืนแล้วเนี่ยผมจะส่องในระยะใกล้ๆก่อนนะครับก่อนที่จะค่อยสาดไปในระยะไกล นะครับผม จะเจอหรือเปล่านะ ต้องไปดูกันครับพี่ๆ เข้าสู่ช่วงดงไผ่ผากแล้วนะครับ ป่ารอบๆนี้มันจะเป็น ไผ่นวลผสมกับไผ่ผากอีกทีนะพี่ เอฟ ซี พื้นที่สวยนะครับ แต่ผมไม่เจอเห็ดเลย นี่ครับ พี เอฟ ซี นะสิ่งที่ผมเดินป่าเนี่ย ไม่อยากจะเจอเลยนะครับ นี่ครับ ตัวเบ้อเริ่มเลยครับพี่ๆนี่คืองูเหลือมนะครับ งูเหลือมที่อยู่ในป่าลึก ซึ่งเจ้าตัวนี้นี่ หัวอยู่ตรงจุดนู่นนะครับ เตรียมหมอบที่จะจู่โจมเหยื่ออย่างดีเลยนะครับ ซึ่งผมเจอแบบนี้ในป่าเนี่ย ผมขนลุกนะครับแล้วก็กลัวด้วยนะครับผม แต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับในป่าลึกแบบนี้ มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่เราต้องเจอครับ โหตัวนี้ใหญ่ครับพี่ๆนะขดอยู่ตัวเดียวนะครับ บัลเริ่มเลยท้องมันอ้วนไม่รู้ว่ากินอะไรไปหรือเปล่านะครับ ไป ต่างคนต่างไปนะครับไม่ยุ่งซึ่งกันและกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะวกลงไปฟากข้างล่างนี้ดีกว่า ไอ้นี้มันใหญ่จริงๆเลย โอ้ยไปครับพี่พี่ เจอแบบนี้ใจคอไม่ค่อยดีเลย ตรงนี้มีแอ่งน้ำอยู่เวิ้งหนึ่งนะครับ ติดคู่กับช่วงต้นไทรยักษ์ต้นนี้นะครับทุกคน โอ้ต้นไทรต้นนี้ใหญ่มาก ซึ่งผมจะหาทาง เดินในจุดที่มันไม่รกดีกว่าครับเจอเจ้าตัวเมื่อกี้ไปนี่ บอกได้คำเดียวว่าเริ่มผวาแล้วนะครับผม หลีกเลี่ยงที่รกๆดีกว่าพี่ๆนะครับ ดูจุดตำแหน่งที่มัน โล่งๆดีกว่านะครับ โอ้แอ่งน้ำนี่กว้างเหมือนกันครับ เดินมาสักพักใหญ่ๆผมมาเจอกับรัง แตนเหลืองนะครับ โอ้พี่ๆหลังใหญ่มากๆครับผม นี่ถ้าหาก เผลอย่ำเข้าไปใน กิ่งไม้ไผ่กิ่งนี้นะครับโอ้โหบันเทิงแน่นอนครับ เป็นแตนป่าชนิดหนึ่งที่ต่อยเจ็บมากๆนะครับ ลักษณะก็จะตัวไม่ค่อยใหญ่มากนะครับแต่ว่าลำตัวเขาจะเหลืองหมดเลยนะ หลังเป็นพวงเลยครับผม เดินป่าค่ำคืนนี้ ไม่เจอเห็ดเลยครับเจอแต่งูแล้วก็แตนนะครับ ถ้าจะไม่ค่อยดีแล้วครับทุกคนตอนนี้เกือบจะห้าทุ่มครึ่งละ คิดว่าน่าจะหาจุดสักจุดหนึ่งนะครับ ก่อไฟนอนพักแล้วครับพี่ๆ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เช้าวันนี้ผมจะเดินลงกลับบ้านกันแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้เองผมได้นอนยัง ฟากฝั่งของป่าไผ่นวลด้านบนนู้นนะครับ ก็เป็นป่าที่มันดู ไม่รกสักเท่าไหร่นะครับ เป็นป่าที่ดูโล่งๆเตียนๆนะครับพี่ๆ แต่กว่าเราจะเจอจุดที่นอนได้เนี่ยเกือบจะตีสองเลยนะครับ ซึ่งผมเองก็มุดป่าฝ่าดงสุดๆอยู่เช่นกันนะครับ ก็มุดไประแวงไปนะครับผม นะครับไม่ได้ไม่ได้ระแวงอะไรนะทุกคน ผมระแวงเจ้าเหลือมตัวแรกที่ผมได้เจอเมื่อตอนประมาณสักสี่ทุ่มกว่าๆนะครับ คือเจอเจ้างูเหลือมตัวนั้นนะครับ ตัวใหญ่มากๆนะครับ ความยาวเนี่ยให้ผมเดาๆดูประมาณสัก เมตรสี่สิบน่าจะได้นะครับ น่าจะอยู่สักเมตรสี่สิบแต่ว่าตัวเนี่ยอ้วนตับเลยครับพี่ๆนะ ก็ยังโชคดีที่ในทริปนี้ผมเดินทางมาคนเดียวนะครับ ถ้าหากพาเจ้าเสือมาด้วยนี้ผมยังนึกภาพไม่ออกเลยนะครับ เกิดบังเอิญเจ้าเสือมันเดินผ่าน ช่วงจังหวะงูเหลือมตัวนั้นไปนี้โอ้โห นึกสภาพไม่ออกเลยครับพี่ๆ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันอย่างที่ว่ากันนะครับแรงกัดแรงรัดของมันเนี่ยพละกำลังสุดๆนะครับผมยิ่งอยู่ในป่าลึกแล้วด้วยนี่โอ้โห นะครับอันตรายสุดๆครับพี่ๆไปเช้าวันนี้ผมจะต้องดิ่งลงตามข้างห้วยนี้ลงไปเรื่อยๆนะครับ ยังอีกไกลกว่าจะเดินไปถึงทางรถเก่านะครับผม ก็ได้เห็ดไม่มากนะครับ เห็ดที่ได้ก็จากช่วงแรกที่เราเจอจากตอนต้นเลยนะครับนี่ก็พอ เอาไปต้มยำทำแกงได้มื้อนึงนะครับ คลิปวันนี้ผมจะลาพี่ เอฟ ซี ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมไป กลับแล้วครับ